สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มาที่เดิมอีกแล้วที่เก่าเวลาเดิม <laughs> มาแช่น้ำร้อนเพื่อสุขภาพตัวเองอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ ทานข้าวกันหรือยัง อ่า ขอบคุณเพื่อนๆมากมาก Hello my friend welcome to Thailand ระนอง อุ๊ย ใครมาเป็นคนแรก <laughs> พี่กุ้ง พี่ลูกหนอน อุ๊ย มีคนดูตั้งหลายคน แต่ไม่โชว์หน้าจอเลยอะ ไม่โชว์หน้าจอเลยวันนี้ อันแน่ พี่กุ้ง พี่ลูกหนอน สวัสดีค่ะ นู่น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  เห็นไหม นู่น เจอแล้ว เวลาเดิมอีกแล้ว เวลาเดิมอีกแล้วนะทุกคน <laughs> เมื่อกี้เอาเขาออกกล้องนิดนึง วันนี้ทักทายนะพี่กุ้ง วันนี้ทักทายกันนะ เขาบอกสวัสดีครับ ไอเราก็บอกสวัสดีค่ะ <laughs> เจออีกแล้วนะพี่กุ้ง พี่ลูกหนอน มีได้ยินเสียงเอ็ม ได้ยินเสียงไหม <laughs> <laughs> ดีใจไหมน้องเจอเนื้องอกอ่ะ ดีใจไหม เอ็มถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ ถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด อุ๊ยน่าจะกัด <laughs> จุดนัดพบ <laughs> มาเวลาเดิมกันด้วยนะ <laughs> เออนะ เนี่ยมันทำให้เราหัวใจกระชุ่มกระชวยนะ เออที่บ้านปล่อยไว้งั้นแหละ <laughs> เออ คุณเต้ คุณเต้เขาออกหมายใหม่นะ กฎหมายใหม่นะพี่กุ้ง เมื่อกี้เห็นในห้องฟ้า เขาบอกว่าผู้หญิงมีสามีได้สี่คน <laughs> ขอบคุณค่ะพี่กุ้ง เห็นไหม คุณเต้ทำถูก คุณเต้ทำถูก รอบนี้ รอบนี้ รอบนี้ให้แกเต็มๆเลย ผู้หญิงมีสามีได้สี่คน <laughs> เขาก็ชะเง้อมองอยู่นะ เขาอยู่อีกสระหนึ่งนะ เขาอยู่อีกสระนี่เดินแล้วเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม <chuckles> <chuckles> เอ็มก็หันไปทางนี้ดีกว่านะ ให้เขาได้เดินนะ เออ เอาทางนี้ดีกว่า เออ ทางนี้ดีกว่า ตามองตา สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ <laughs> เข้าละ เออ เข้าทางเราบ้างแหละ ทีนี้ให้มันรู้บ้าง อือ ให้มันรู้บ้างเข้าทางเราแล้วล่ะ อย่านะ ต้องเล่นตัวนิดนึง อะไรที่ได้มายากอะ มันโออยู่นะ <laughs> เอ๊ะ เมื่อก่อนไม่เคยมีความคิดนี้นะ ทำไมพออายุเยอะมันคิดเนาะ เออ เป็นไปได้เนาะ พี่กุ้ง พี่ลูกหนอน เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายก็จะไปหาแฟนที่โรงพยาบาล <laughs> พออายุเราเยอะเราก็จะมีแฟนที่โรงพยาบาล ใช่ มีความสุขอีกแบบ เราใช้ชีวิตให้มีความสุขพี่กุ้ง เอ็มผ่านอะไรมาเยอะมากแล้ว ตอนนี้เอ็มไม่อะไรกับชีวิตแล้วพี่กุ้ง เอ็มไม่อะไรกับเยอะกับชีวิตแล้ว เอ็มถือว่าลูกเอ็มก็โอเค ถึงยังเรียนไม่จบ แต่เอ็มถือว่าลูกเอ็มสามารถ สามารถเป็นเด็กดี สามารถหางานทำอะไรพวกนี้ได้แน่นอน เอ็มไม่กลัวเรื่องลูกเลยพี่กุ้ง นี่คือเรื่องจริง อืม และเราก็ต้องหาความสุขให้ตัวเราเอง <laughs> ถ้าสี่คนนี้เอ็มต้องมีสามีสี่ประเทศนะ เอ็มจะได้ไปทั่วเลย เออ ชีวิตบ้านๆพี่พิสูจน์ สวัสดีปีใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆนะคะ พี่พิสูจน์ขอบคุณมากๆ เออ พี่กุ้งทักทายพี่พิสุทธิ์นะคะ พี่ลูกหนอนทักทายพี่พิสุทธิ์นะคะ ขอบคุณ ยี่สิบสาม ล้านดวงตานะคะ อะไรที่ทำแล้วมีความสุขทำไปเลย ไม่เดือดร้อน เราแบ่งเวลาให้กับตัวเองให้เป็น ใช่ไหม เออ ใช้ชีวิตให้ถูกต้อง อืม มาดูเอ็มแช่น้ำร้อนกันดีกว่า เดี๋ยวเอ็มตั้งกล้องไว้ทางไหนดีล่ะ ทางนี้ดีกว่ามา เออ ตั้งกล้องไว้ทางนี้ดีกว่า โอเค มา โอ๊ย อืม แม่น้อง แม่น้องมาเหรอ แม่น้อง แม่น้องขอบคุณมากๆ แม่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ แม่น้อง สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน วันนี้ขอใส่หมวก <laughs> ทักทายกันนะคะ เดี๋ยวจะลงแช่น้ำก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณ สามสิบสอง ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆเลย ขอแช่น้ำก่อนนะ <laughs> อืม สวัสดีค่ะ พี่มณีฉาย สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทักทายกันนะคะทุกคน เดี๋ยวแช่น้ำก่อน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พี่แนน พี่แนน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่แนน ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> เป็นบ่อน้ำร้อนนะคะทุกคน ขอบคุณ สี่สิบห้า ล้านดวงตานะคะ บ่อน้ำร้อนค่ะ ตอนนี้เอ็มต้องมาบำบัดตัวเองค่ะทุกคน ตอนนี้เอ็มหยุด หยุดทำผมประมาณหนึ่งเดือน เพื่อบำบัด บำบัดตัวเองโดยธรรมชาติ แล้วช่วงบ่ายเราก็จะมีแฟนเป็นหมอ เราก็ต้องไปหาหมอตามเวลานัด <laughs> <laughs> ทักทายกันนะคะทุกคน น้องเชียร์ น้องเชียร์ สวัสดีค่ะ อืม เราจะเจอเนื้องอกก็เป็นวันที่สามแล้วนะน้องเชียร์ อ่า วันนี้พี่เอ็มก็ได้เก็บคลิปไว้นิดนึง วันนี้เริ่มทักทายแล้ว และพรุ่งนี้เราจะโบกมือลากัน เพราะเขากลับประเทศแล้ว <laughs> ใช่ไหมทุกคน พรุ่งนี้เขาก็จะกลับประเทศแล้ว <laughs> น้องเชียร์ทักทายพี่มณีฉายนะจ๊ะ ทักทายกันนะคะ ทุกคนทักทายกันนะ นี่คือบรรยากาศเนาะ โอ้ย ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเลยนะคะ เราก็จะต้องบำบัด ขานี้เราก็อยู่นิ่งไม่ได้นะทุกคน ขาเราก็อยู่นิ่งไม่ได้นะ พี่แนน พี่แนนสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน หนึ่งเดือนนี้ต้องทำตัวเองให้ดีขึ้น อย่างน้อยไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะรอดูว่าเดือนที่สอง เอ็มจะสามารถทำเสริมสวยได้ไหมเนาะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องโบกมือลาวงการเสริมสวยจ้า โบกมือลา เสียงเพลงควรมาต้องลาแล้วเพื่อน <chuckles> ขอบอกเลยว่าเอ็มไม่ได้ใส่แว่นนะทุกคน เอ็มก็จะตาลายๆหน่อยเนาะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ลืม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาแว่นตา เอาพรุ่งนี้ไม่อยู่ค่ะ พรุ่งนี้ต้องไปชุมพร พรุ่งนี้ต้องไปชุมพร เอ็มก็จะมาแช่ประมาณตอนกลางคืนเนาะ พรุ่งนี้จะมาแช่ตอนกลางคืน น่าจะไลฟ์สดตอนกลางคืน ก็จะดูว่าพรุ่งนี้คนเยอะไหม จะบอกเขายังไงดีว่าพรุ่งนี้เอ็มไม่อยู่ <laughs> บอกเขายังไงดีว่าพรุ่งนี้ไม่อยู่ เออ พี่มณีฉาย เอ็มจะบอกเนื้องอกเอ็มยังไงดีว่าพรุ่งนี้เอ็มไม่อยู่ <laughs> ใช่ค่ะ ต้องสู้ค่ะพี่ลูกหนอนค่ะ ตอนนี้เอ็มเลยต้อง ต้องหยุด แต่ของเอ็มโชคดีอย่างหนึ่ง เอ็มไม่ได้ทำแค่งานอย่างเดียว พี่มณีฉาย เอ็มก็ยังมีงานอื่นรองรับอยู่ค่ะพี่ลูกหนอน อ่า พี่มณีฉาย บอกใคร <chuckles> คนนั้นแหละ พี่เขยเธอน่ะ พี่เขยเธออะ น้องเชียร์ วันนี้เจอกันวันที่สามนะจะบอกให้ น้องยง น้องยง สวัสดีจ้า น้องยง อ่า น้องยงทักทายพี่มณีฉาย แม่น้องบอกว่าเทยไทย เทยไทย ยองยง แม่น้องทักทายนะ น้องยงบอกแม่น้อง น้องยง น้องยง พี่มณีฉายทักทายนะคะ พี่ลูกหนอน เอ็มจะกลับมาแช่กลางวันอีกทีก็คือวันพฤหัสเนาะ เออ แต่ว่าตอนเย็นน่ะ พรุ่งนี้จะมาตอนเย็น เพราะเอ็มจะไม่หยุดสักวันจะต้องมาทุกวัน อืม น้องยองทักทายพี่พิสุทธิ์นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวมอง มองข้างนอกบ้าง มองเราไม่ work ต้องมองข้างนอกบ้าง ไป เดี๋ยวไปบ่อนู้นบ้าง ไปบ่อนู้นบ้าง ไปบ่อนี้บ้าง อ่ะ นี่มาอีกบ่อหนึ่งนะทุกคน มาอีกบ่อหนึ่งนะ อ่า น้องยอง น้องเชียร์ทักทายนะคะ พี่กุ้งทักทายน้องยอง โอเค โอเค ทุกคนเว้นได้เลยนะ ทุกคนเว้นได้ไม่ต้องซีเรียสเด้อ เว้นได้ เว้นได้ อ่ะ
Itu itu apa tadi beda ada nak tu dia ambil.
Dia tu kalau dia tak tu. Ha, tapi dia mengajar.
โอ้ย
Jalan. Itu dia lambat lah sebab tu tadi dia
บ่อที่มีหลังคาน่ะ
ya
เฉพาะผู้ชายอย่างเดียวหรือว่าผู้หญิงได้ด้วย
ตรงกลางเหรอ
อ่ะตรงกลางที่มีหลังคา
รวมกันได้ รวมกันได้
อ่าบ่อนู้นรวมได้ใช่ไหมอ๋อ
ได้ แต่ว่าเขาเขียนร่วมกัน
โอเค
ร่วมกัน Dia lah, dia kata dia cakap dengan Suci apa kan dia kata kita ni kan tak jadi dia buat kok kan itu ni dia tak boleh lah dah ni. Harga terasa lah, harga sengke dah, papan dia dah
ขอบคุณนะคะ ผู้บ่าวไปไหนอยู่อยู่
banyak. Dia dah semua.
วันที่สามแล้วอย่าพูดเสียงดังวันนี้ทักทายวันนี้ทักทาย
Siap dah.
<laughs> ทำยังไงอ่ะบอกพรุ่งนี้ไม่อยู่หนึ่งวันน่ะทำยังไงน้องเชียร์เออ พี่เขยน้องเชียร์ยังอยู่พี่มณีฉายขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
Dia datang. Ah, tak bukan. Ha. Itu lah kita kata turun. Dan agak kita kata. Kita pergi, kita pergi tu sebab buat dia ha, tapi dia
ไม่เห็น
ingat tadi kata ni dah.
อุ๊ย เมื่อกี้ทำคลิปไว้
Kita ha,
เห็นด้านหลังสักนิดก็ยังดีทำคลิปไว้แล้วนะ
oh, kita tak
เมื่อกี้เขาบอกพี่ว่าสวัสดีครับ <laughs>
dia pun kita kena ingat, kita
ผู้หญิงวัยอย่างเราก็บอกสวัสดีค่ะ
kita juga kalau dia kita makan
<laughs> อยากเห็นเหรอพี่ต้องทำยังไงอ่ะเออเดี๋ยวพี่ต้องไปตรงนู้นไหมอ่ะเออไป
Dia kalau cakap kalau ada kalau cakap dengan cakap ni kan dia
เดี๋ยวพาไป เห็นไหมเขานอนอยู่นะเขานอนอยู่นะเขานอนอยู่เธอนี้ไปอาจจะไม่ได้ทักทายนะทุกคนอาจจะลงบ่อนะเกรงใจเขานั่นไงนอนอยู่เห็นยังน่ะนอนอยู่น่ะนอนอยู่นอนอยู่เห็นยังเห็นยังเห็นยังโอเคพี่ไว้ตรงนี้นะไม่ได้ทักทายนะขอลงบ่อก่อน อะไร มองไม่เห็นแล้วทุกคนแสงไอแสงมันส่องแล้วว่าใครมาบ้างเนาะเอ็มมองไม่เห็นแล้วว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มมองก่อน แสงมันส่องมองไม่เห็นอะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชายขี้ลืม โอ้ยพี่เปียกพี่เปียกสวัสดีจ้า โอเคนะทุกคนเอ็มขอลงไลฟ์ก่อนนะ ไปก่อนนะ bye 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 เลย bye bye เลย bye bye เลย <laughs> โอเค โอเค bye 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 โอเคนะ ไปแล้วนะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว น้องเชียร์อยู่ไหน โอเค